ครับ สวัสดีครับ ผมพูนศักดิ์ จันทร์จำปี ในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับของพรรคประชาชนแบบบัญชีรายชื่อ ก็ในส่วนของ GreenParliament นะครับ ผมคิดว่าทางรัฐสภาไทยเราควรที่จะเร่งรัด เพื่อที่จะให้รัฐสภาไทยเนี่ยเป็น Green อย่างจริงๆ ซึ่งคำว่า Green จริงๆเนี่ยผมคิดว่าเรามองกันถึงเรื่องของการบริหารจัดการ ในหลายๆส่วนด้วยกันนะครับ อย่างเช่นคำว่า Green เนี่ยต้องไปพูดถึงเรื่องของการลดการใช้พลังงานนะครับ การลดการเกิดของเสีย ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามที่จะนำเอาของเสียที่เกิดขึ้นนะครับมาใช้ประโยชน์ด้วย แต่ ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าทางคณะกรรมาธิการ การที่ดินทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับได้พยายามริเริ่มและก็พยายาม ดำเนินการร่วมกับทางสภาก็คือเรื่องของการพยายามลดการใช้พลาสติกที่สภานะครับ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าในสภาเนี่ยเรามีการใช้ single use plastic ก็คือพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้ง นะฮะยกตัวอย่างเช่นในขวดน้ำที่เห็นอยู่ในมือ นะฮะซึ่งตอนนี้ผมสังเกตดูว่า ในสภาในห้องอาหารต่างๆเนี่ยใช้กันค่อนข้างเยอะ ซึ่ง single use plastic เนี่ยไม่ได้เฉพาะแค่ตัวขวดน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีเรื่องพวกถุงพลาสติกต่างๆ ซึ่งเราใช้แล้วทิ้ง ช้อนส้อมใช้แล้วทิ้งนะครับ ซึ่งใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ซึ่งเหล่านี้ นะฮะ ในต่างประเทศเนี่ยเขามีการแบนการใช้ single use plastic พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยเป็นเวลานานแล้วนะครับหลายปี ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยถ้าสภาไทยเราอยากจะทำเป็น Green Parliament สมควรที่จะต้องนำเอาเรื่องนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้น ด้วยการทำให้เป็นตัวอย่าง ซึ่งทางกรรมาธิการของเราเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเราก็จัดสัมมนาเรื่องนี้นะครับโดยการเชิญทางหน่วยงาน ของทาง ยู เอ็น เชิญหน่วยงานของทางสถานทูตต่างๆที่ มี การนำนโยบายเรื่องของการแบน Single Use Plastic เนี่ยไปใช้ เช่นของทาง อี ยู ต่างๆนะครับ เดนมาร์ก ญี่ปุ่น นะครับ ก็เข้ามาร่วมกันในการจัดสัมมนาทำอย่างไรเราจะลดการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งในรัฐสภาของเรานะฮะ ซึ่งก็ มันมีหลายวิธีนะฮะ ตอนนั้นทาง เราก็ได้ติดต่อทาง รัฐสภานะครับ ท่านรองประธาน ก็ได้เห็นชอบนะฮะว่าควรที่จะเริ่มโครงการในการที่จะลดการใช้พลาสติกขึ้นนะครับ ซึ่ง แต่ก็ยังเป็นที่น่าเสียดายว่ายังยังไม่ได้เริ่มอย่างเป็นทางการจริงๆ ตอนนี้เนื่องมาจากว่าพอเราบอกว่าเราอยากจะแบนพลาสติกนะครับด้วยการลดงดการใช้ขวดน้ำตรงนี้แล้ว กลับกลายเป็นว่าเราไม่มีจุดเติมน้ำนะครับปัจจุบันตอนนี้จุดเติมน้ำเรามีอยู่สองที่เอง เพราะพอเรามาใช้เป็นแก้วอย่างนี้ นะครับเราก็จะลดการใช้ ขวดพลาสติกตรงนี้ลง ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าสสคนหนึ่งน่าจะใช้กันไม่ต่ำกว่า ห้าหก ขวดนะฮะแล้วลองคิดดูว่าในจำนวนนี้มีสสห้าร้อยคน หรือว่าทางสวอีกสองร้อยคนเนี่ยจะใช้ไปกี่ หมื่นขวดต่อวันนะครับซึ่งพวกนี้มันสามารถลดได้นะครับด้วยการถ้าหากเรามีจุดเติมน้ำเพิ่มขึ้นเราก็ใช้แก้วตรงนี้แทนแล้วก็สามารถที่จะไปกรอกเอาน้ำตรงนี้ใช้ นะฮะอันนี้ก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าน่าจะช่วยเรื่องของ GreenParliament ได้ นะครับด้วยการแบน Single Use Plastic แต่หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าอ้าวแล้ว ในเมื่อเรา เอาขวดตรงนี้ไปรีไซเคิล แล้วทำไมเราต้องมาแบนการใช้พลาสติกด้วยนะครับอันนี้ผมเชื่อว่างานวิจัยต่างๆเนี่ย มัน มีการนำเสนอมาเป็นเวลานานแล้วนะครับว่าไอการที่เรารีไซเคิล ขวดพลาสติกเหล่านี้นะครับมันเป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน นะครับ หลักการในการจัดการขยะนะครับเรา มีขั้นตอนอยู่เราเรียกว่าเป็น ลำดับขั้นในการจัดการขยะหรือว่า waste hierarchy เนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่ reduce reuse recycle แล้วก็เอาไป recovery แล้วก็เอาไป landfill ซึ่งคำว่า reduce reuse recycle เนี่ยก็มาคือหมายถึงว่าคำแรกเนี่ย reduce ก็คือเราต้อง ไม่ให้มันเกิดเป็นของเสีย อันนี้คือเป็นอันดับหนึ่ง เราต้องคิดว่าเราต้องอยู่ขั้นตอนแรกให้ได้ ซึ่งคำว่า reduce นะครับก็คือการที่จะไม่ให้มีเกิดของเสียเนี่ยก็คือเราก็ปฏิเสธการใช้มันซะด้วยการไปใช้ตัวแก้วนี้แทน นะฮะคำว่า reuse ลำดับขั้นที่สองถ้าทำขั้นหนึ่งไม่ได้เราก็เอาขั้นที่สองก็การว่าเราก็เอาขวดนี่แหละครับไปกรอกน้ำ ก็คือการ reuse ขวดพลาสติกตัวนี้ เอาไปใช้ใหม่ แทนที่มันจะกลายเป็น single use ใช่ไหมฮะมันก็กลายเป็น secondary use พลาสติกก็จะเป็นการ ลด การเกิดเป็นของเสียได้นะครับส่วนการรีไซเคิลก็เป็นขั้นที่สามก็คือกระบวนการนี้แหละ พอเราใช้เสร็จแล้วแทนที่ท่านจะทิ้งไปใน กองขยะ ท่านก็เอามันไปแยกแล้วก็เอาไปใส่ช่องที่บอกว่า recycle นะครับอันนี้เป็นขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ ถ้าสุดท้ายมันทำไม่ได้นะครับ recycle ไม่ได้ท่านก็ถึงค่อยเอาไปเป็น heat recovery ก็คือเอาไปเผา เป็นพลังงานเพราะอันนี้มันก็ผลิตจากตัวเชื้อเพลิงเหมือนกันนะครับผลิตจากน้ำมันดิบ นะครับและสุดท้ายก็คือ landfill ก็คือการเอาไปฝังกลบนะฮะซึ่งอันนี้มันจะเป็นพีระมิด จากสูงสุดจนมาถึงล่างสุด สูงสุดนั่นคือดีที่สุด reduce reuse recycle แล้วก็มาเป็น heat recovery และสุดท้ายถึงค่อยเอาไป landfill ซึ่ง landfill เนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะครับ เอาทรัพยากรตรงนี้เอาไปทิ้ง เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำ มันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ล่างสุด นั่นนะครับก็คือการหลักการที่เรา ควรจะต้องนำมาประยุกต์ใช้สำหรับในการที่จะบรรลุคำว่า GreenParliament ครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด และตอนนี้ทั่วโลกให้ ความสำคัญและก็เป็นข้อห่วงกังวลก็คือเรื่องของการเกิดตัวไมโครพลาสติก ซึ่งคำว่าไมโครพลาสติกเนี่ยมันส่วนใหญ่มันก็เกิดจาก พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง อย่างเช่นถุงพลาสติกที่เราได้รับตอนเวลาที่เราไป ซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะครับ พวกนี้พอทิ้งไว้ สองสาม เดือนเนี่ย เขาเรียกว่าพันธเคมีที่อยู่ที่ก่อสร้างร่างสร้างตัวเป็นถุงพลาสติกตัวนี้มันจะแตกตัวออกมานะฮะ ถ้าลองเอาวางไว้เฉยๆตากแดดไว้เฉยๆก็ได้ พลาสติกพวกนี้มันจะแตกยุ่ยออกมาหมดเลยนะครับ แล้วพอเวลาแตกยุ่ยออกมาเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆๆๆเนี่ยมันจะเกิดพลาสติกที่เราเรียกว่าเป็นไมโครพลาสติก ซึ่งไมโครพลาสติกเนี่ยมันมีความเป็นอันตราย เพราะว่าพอเวลาที่มันเข้าไปสู่ ห่วงโซ่อาหารนะครับ โดยเฉพาะตัวพลาสติกเนี่ยเวลาที่ผมไปเล่นน้ำทะเลอะไรเนี่ยผมจะเจอบ่อยมากเลยว่ามีพลาสติกเนี่ยลอยอยู่ในทะเล แล้วมันก็ค่อยๆสลายตัวออกไป นะฮะ เป็นพลาสติกเล็กๆ สุดท้ายก็เป็นระดับเล็กมากจนถึงขนาดขั้นเป็นไมโคร และปลานะครับมันก็กินเข้าไป และไมโครพลาสติกพวกนี้ก็จะไปอยู่ อาศัยตามตามตามเซลล์ของปลานะฮะ แล้วคนจับปลาไปกินมันก็กลับเข้ามาสู่คน นะครับ เคยมีงานวิจัยหลายๆที่นะครับในต่างประเทศมีการพบเซลล์พลาสติกอยู่ในเนื้อเยื่อ อยู่ในสมอง อยู่ในอวัยวะของร่างกายของเรา ซึ่ง อวัยวะพวกนี้นะครับ เมื่อมีเจอสิ่งแปลกปลอม มันก็จะเร่งกระบวนการที่จะสร้าง เอ่อเราเรียกว่า เป็นเป็นเนื้อร้ายขึ้นมานะฮะ สุดท้ายเราก็อาจกลายเป็นมะเร็ง นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นกระบวนการซึ่งผมคิดว่าน่ากลัวมาก โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเราติดหนึ่งในสิบประเทศที่มีการปล่อยตัว ขยะทางทะเลนะฮะมากที่สุดเป็นเป็นอันดับสิบของโลก นะฮะ แล้วก็กระบวนการของประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่มีกระบวนการในการบริหารจัดการในการแยกพลาสติก ในการแยกขยะ รวมถึงปลายทางในการจัดการตัวขยะที่ดีพอ นะฮะ อย่างอย่างอย่างที่เราพบเห็น ทั่วๆไปเนี่ยขยะส่วนใหญ่มันก็จะถูกเทกองทิ้งไว้ พอเวลาฝนตกนะฮะมันก็ชะเอาตัวพลาสติกที่มัน ที่มัน ลอยได้กับน้ำเนี่ยออกไป แล้วก็พอไปถึงแม่น้ำแม่น้ำก็ไหลไปสู่ทะเล ทะเลก็กลายเป็นแหล่งที่สะสมตัวขยะพลาสติก และก็ ผ่านการย่อยสลายเป็นไมโครพลาสติก สุดท้ายมันก็จะวนเข้ากลับมาสู่ห่วงโซ่อาหารนะฮะ อันเนี้ยพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเป็นวงจร ซึ่งผมคิดว่าเรา รัฐสภานะฮะในฐานะที่ เป็นองค์กรหลักที่จะต้องดูเรื่องของการออกกฎหมาย เราควรต้องให้ความสนใจทำเป็นแบบอย่างนะครับ การแบน Single Use Plastic เนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับ ผมมีความฝันว่าอยากจะเห็น นะครับรัฐสภาไทยเนี่ยมีการยกเลิกการใช้ขวดพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งนะครับในรัฐสภา โดยเฉพาะอาจจะเริ่มที่ตัวสส ของประเทศ ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในประเทศนะครับทำเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนเห็น นะครับก่อนเป็นอันดับแรกครับ